สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเมืองพร้าวจ้า ดอกเอี้ยงสวยๆนะคะ มีคนมาด้วย พี่สาว เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเขาไปเดินดู ในสวนลำไยว่ามีอะไรมั่งเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ
ที่นี่เขาสวนลำไยเยอะเนาะ
ใช่แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้สวนของพี่ล่าเนาะจ้ะเนาะ เก็บผักจ้ะ จะไปทำอาหารกัน ชีวิต ชนบท นี่นะคะ อันนี้ต้นโกโก้นะคะ เก็บผักเรียมริมรั้วแกงแค ไก่ นะคะ บริเวณในสวนจ้ะ เนี่ยค่ะ มี100 ต้นจ้าต้นโกโก้ค่ะ แต่ติ๋ม เห็นอย่างหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดู เซอร์ไพรส์ในสวนลำไยนี่แหละ นี่มะเขือมะเขืออะไรนะ ต้นอะไรนะ มะแข้งอ่ะ ไม่ใช่มะแข้งโขม เนี่ย ที่เขากินกับเทาอ่ะลาบเตาละ เนี่ยสวย อันนี้กินได้นะคะ ทุกคนจ๋า คนแก่ชอบกินกับน้ำพริก หรือว่าป่นเนาะจ๊ะเนาะ นะคะ เก็บให้เขาดูเนี่ย
เป็นยาไงเนาะ
ส่วนของพี่แกเนาะคือพี่ล่านี่แหละค่ะ ที่ติ๋มมาด้วยนี่แหละค่ะอันนี้คือส่วนของพี่แกนะคะ ไม่ใช่ของติ๋มจ้ะ อันนี้อยู่อำเภอพร้าวจ้ะทุกคน มีดอกไม่เยอะเนาะค่ะเนาะ ของแกนะคะ ของพี่ล่าชื่อพี่ล่านะจ๊ะ เนี่ยค่ะ แต่ฝั่งนี้นะคะ อีกเจ้าหนึ่งค่ะ มีดอกทุกต้นเลยจ้ะสวนลำไย ค่ะ ดอกทุกต้นจริงๆเลยนะคะ ทุกคนจ๋าแต่ติ๋มเห็น สิ่งหนึ่งในสวนนี้แหละ ติ๋มจะพาไปดูเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ติ๋มชอบค่ะ ติ๋มมาอย่างนี้ติ๋มชอบค่ะ อันนี้ติ๋มมาถึงจุดหนึ่งที่ติ๋มจะพามาดูเนาะค่ะเนาะ ที่นี่ มีการเลี้ยงผึ้งเนาะค่ะเนาะ ได้ยินเสียงผึ้งไหมคะเขามาเก็บเกสรดอกลำไยค่ะ หรือว่าเขามาผสมพันธุ์ดอกลำไยให้ติดด้วยเนาะค่ะเนาะ เสียงผึ้งว่อนเลยค่ะ เสียงนะคะ เดี๋ยวติ๋มพาไปดูเนาะค่ะเนาะด้านในนี่แหละค่ะ ฝั่งทางนี้ดอกลำไยเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตรงนี้คือรังผึ้งจ้ะทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะ เขาจะแบบมาทำรังให้เนาะค่ะเนาะ ให้ผึ้งมาเก็บน้ำหวานในสวนลำไยนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ติ๋มก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เนาะ กลัวมันต่อยเนาะค่ะเนาะ บินมาใกล้ติ๋มแล้ว นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ บินว่อนเลยค่ะ ทุกคนจ๋า ให้ดูชัดๆค่ะ เนี่ยค่ะ มีหลายร้อยกล่องค่ะทุกคนจ้า เขาก็จะไปเก็บน้ำหวานจากเกสรดอกลำไยหรือว่าดอก หลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะเขาก็บินไปไกลเนาะค่ะเนาะ นี่ทำเป็นฟาร์มเลยจ้ะทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะ จุดเด่นนะคะนะเป็นอาชีพเสริมน้ำผึ้งนี้ขายราคาแพงค่ะทุกคนจ๋า นะคะ มีหลายร้อยกล่องค่ะทุกคน เดี๋ยวกินของไม่เข้าไปใกล้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ติมาหลายครั้งแล้วอะแต่ก่อนก็ยังไม่เอามาตั้งเนาะค่ะเนาะเจ้าของสวนนึกว่าฟาร์มเขายังไม่เอามาตั้งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มากับพี่แกก็ได้มาเก็บภาพบรรยากาศวันนี้ไม่ร้อนจ้ะทุกคนจ๋า นี่ไม่ร้อน เป็นอาชีพเสริมแล้วค่ะเนาะ เลี้ยงผึ้ง ธรรมชาติ เก็บเกสร ดอกไม้ ไปทำน้ำหวานเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะไก่ <laughs> ไก่กุ๊กกุ๊กจ้ะ มี5 ตัวจ้าทุกคนจ้า นี่คือธรรมชาติจริงๆจ้ะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่อยู่ตรงนู้นติ๋มพูดไม่ได้แดงเนาะค่ะเนาะกลัวผึ้งมาต่อยเนาะค่ะ นี่แหละค่ะติ๋มชอบชีวิตแบบนี้จ้ะทุกคนจ้า มีไก่เลี้ยงไก่ ด้านบนก็เกสร ลำไยดอกลำไย เยอะมาก นะคะ เสียงผึ้งเต็มเลย นะคะเนาะ ดอกลำไย ค่ะอันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะมีประมาณ 1 2 3 4 แถว 5 แถวแล้วค่ะเนาะ แถวหนึ่งก็หลาย10 กว่ากล่องเนาะค่ะเนาะแต่ละแถวนะคะแต่แถวนี้รู้สึกว่าจะเป็น20 กล่องเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะติ๋มก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ค่ะทุกคนจ๋า เห็นไหมคะ ค่ะ เต็มเลยเนาะค่ะเนาะ คนละมุมจ้ะ กล่องรังผึ้ง นะคะ มาแล้วมาแล้ว ติ๋มขอออกก่อนนะคะมีพญาผึ้งมาหาหนู กลัวต่อยเหลือเกินจ้ะ โอเคจ้าเดี๋ยวไปต่อกันที่อื่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้หวายค่ะทุกคนจ๋า อันนี้ลูกหวายค่ะทุกคนเนี่ยนี่ ลูกหวายค่ะ อันนี้ต้นมะขามเทศจ้ะทุกคนจ๋าติ๋มเก็บมาได้ดึงลูกแล้วค่ะเนาะ เนี่ยค่ะหนึ่งลูกเนี่ยค่ะ มะขามเทศ ติ๋มมาอำเภอพร้าวจ้ะทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะติ๋มจะเอาหวายนี่นะคะ แต่ติ๋มต้องใช้สองมือเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะลูกหวายค่ะทุกคนจ๋า ติ๋มขออนุญาตเก็บก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทำมือเดียวไม่ได้เนาะเนาะ ทุกคนจ๋าติ๋มเอาไม่ได้จ้ะ มันเหนียวนะจ๊ะเนาะหวายมันต้องใช้มีดเนาะค่ะเนาะติ๋มทำแล้วค่ะ ใช้ความพยายามความสามารถแล้วค่ะทุกคนจ๋าแต่เอาไม่ได้ค่ะ ต้องใช้มีดติ๋มไม่ได้เอามีดมาด้วยเนาะค่ะเนาะติ๋มคิดว่ามันจะเอาง่ายไงคะติ๋มก็ไม่รู้ว่ามันมีหวายไว้แหละทีแรกติ๋มเห็นต้นมะเขือเทศมะขามเทศจ้ะทุกคนจ๋า อันนี้มันสุกแล้วนะคะ มันก็จะออกมันไม่หวานมันยังไม่หวานเนาะค่ะเนาะ มันจะออกผัดฝาดแต่ทุกคน เนี่ยค่ะ ติ๋มชอบชีวิตแบบนี้แต่ติ๋มเห็นรังผึ้งของสวนของพี่แกเนาะเดี๋ยวติ๋มพาไปดูเนาะค่ะเนาะ คือต้นอ่อนเขาค่ะ ต้นอ่อน แกงหางหวายก็อร่อยค่ะทุกคนจ้ะ ติ๋มมองเห็นมะขามเทศแต่มันอยู่บนนู่นเนี่ยค่ะ เนาะค่ะบนนู่นยายสิมหาไม่สร้างมาต่อยดีกว่า มาสอยเนาะค่ะเนาะ ค่ะอันนี้อีกเจ้าหนึ่งนะคะทุกคนจ้า นี่แหละค่ะ เลี้ยงผึ้งเอาน้ำหวานเนาะค่ะเนาะ นี่ของธรรมชาติจ้ะทุกคนจ้า ติ๋มซูมให้ดูเนาะค่ะเนาะไม่กล้าเข้าไปใกล้จ้ะทุกคนจ้า อันตรายแล้วค่ะเนาะ เห็นไหมคะ ค่ะ เจ้านี้อีกเจ้าหนึ่งนะคะคนละที่นะคะทุกคนจ๋า2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22อู้เป็นเกือบ100 กล่องอะค่ะทุกคนจ๋า พูดดังก็ไม่ได้เนาะค่ะเนาะ นะคะทุกคนจ๋า นะคะ เห็นไหมคะแม่ผึ้งเนาะค่ะเนาะ เซาะ เก็บน้ำหวานของลิ้นจี่หรือว่าดอกไม้นานาชนิดที่อยู่ใกล้แถวนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นอาชีพเสริมจ้าทุกคนจ้าเนี่ยค่ะเขากำลังเอากล่องมาเนี่ยค่ะ นะคะเขากำลังเริ่ม เพราะว่าตอนนี้ ลำไยออกดอกเนาะค่ะเนาะค่ะรถปิกอัพเมื่อกี้นะคือเอารังผึ้งเข้ามานะคะทุกคนจ้า นี่อำเภอรังผึ้งนะคะทุกคนจ้าในรถปิกอัพแหละค่ะนะคะ โอ้จับไม่ทันกลัวเขาทำร้ายเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะก็แอบถ่ายห่างๆเอาเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นของธรรมชาติจริงๆจ้ะทุกคนจ๋า เพราะว่าราคาต้นทุนของ น้ำผึ้งมันก็สูงอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ นะคะ อาชีพเสริม ของชาวสวนลำไย ติ๋มเห็นติ๋มก็กล้าๆกลัวๆจ้ะแต่ก็อยากได้คลิปไปฝากพี่ๆเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะติ๋มก็ขอฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ ติ๋มเจออะไรใหม่ๆแปลกๆติ๋มก็จะพยายาม ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะจะพยายามปรับปรุง ฝีมือเนาะค่ะเนาะผิดถูกยังไงติ๋มก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ